สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พาย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับออกเดินทางคือเก่าพี่น้องนะครับออกเดินทางตั้งแต่เช้า นะครับพาย เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับออกเดินทางทุกวันพี่น้อง นะครับเมื่อนี้พาเดินทางมาหาปู่ทุ่งฝน นะครับผม มาหาปู่ตั้งแต่ตองวดละครับ พามารับชมครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงวดที่ผ่านมาครับศูนย์เก้าตรงๆนะครับแมนเดอร์ท่านผู้ชมเด้อนะครับเลขเด่นเลขวิ่งปูให้เด่นสามกับศูนย์นะครับสาม ไปหลักร้อยนะครับศูนย์จับคู่ให้ศูนย์เก้าตรงๆ นะครับเอามือนี้มาให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้ท่านผู้ชมนะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมอันนี้ศาลานะครับศาลาปูเองท่านได้แล้วพี่น้องนะครับวันนี้ช่างหยุด นะครับปูวาวันนี้เป็นวันพระนะครับช่างเพิ่นมาทำงานพี่น้องวันนี้ช่างหยุดนะครับผมอ่า นะครับด้านข้างก็จะเป็นห้วยสงครามพี่น้อง นะครับห้วยสงครามนะครับก็จะมีองค์ อ่าด้านหน้านะครับศรีสัตนคราชพี่น้องนะครับผมเดินทางมากราบมาไหว้ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ครับผม เป่าเถาผ้ามาเบิงพี่น้องนะครับ ห้วยสงคราม นะครับผมจังเข้าไปหาปูจังเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน ฝนตกน้ำกำลังมาท่านผู้ชม ฝนตกน้ำกำลังมาท่านผู้ชมเบิง นะครับอันนี้คือห้วยสงคราม นะครับห้วยสงคราม ยกมือสาธุน้ำกันเด้อพี่น้องสาธุเด้อปูเด้อนะครับผม องค์ศรีสัตนคราช บ่าวเฒ่าขออวยพรนะครับให้ลูกหลานนะครับญาติพี่น้องนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองทุกท่าน นะผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่ดีไม่แห้ง นะผมให้โชคให้มาเด้อปูเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคน อายุมั่นขวัญยืนสาธุเอาครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันท่านผู้ชม อ่านะครับเมื่อนี้ปูว่าสร้างหยุดนะครับผม ไม่ให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้งวดที่ผ่านมาศูนย์เก้าตรงๆนะครับงวดนี้ อย่าเผลออย่าพลาดพี่น้องนะครับผม กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ท่านผู้ชมนะครับเมื่อนี้พาเดินทางมาหาปู่ทุ่งฝนพี่น้องวันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ พามารับชมครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับมาหาปู่ต้องงวดนะครับผมนะครับงวดที่ผ่านมาให้ เอฟ ซี เบิง นะครับผมเหล็กเด่นเหล็กวิ่งวิ่งศูนย์กับสาม นะครับศูนย์ปูจับคู่จับคู่ให้ศูนย์เก้า ตรงๆนะครับอ่าสามเป็นหลักร้อยท่านผู้ชมนะครับผมถือว่า อ่าเข่าศูนย์เก้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับปู่ทุ่งฝน นะครับเอา มื่อนี้ปูว่า ขันน้ำมนต์นะครับปูกระทำพิธีแล้วจังรอชมอ่าเดี๋ยวจะให้ปูเขียนให้ไหม นะครับสรุปนะผมละกะ อ่า ให้ปูเน้นให้น้ำท่านผู้ชมปูให้ละปูเขียนให้แล้วนะครับตั้งแต่ต่องวดแล้วนะครับมื่อนี้มาหาปูไม่ให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้อีกรอบ อ่า ท่านผู้ชมเดี๋ยวจังเบิ่งน้ำกัน นะครับ ถ้ามักถ้าชอบได้พี่น้องได้ถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนนะครับผม สามกับแปดตัวเดิมได้พี่น้องเด้อ นะครับอันนี้ปูเขียนให้ นะพามีชุดสามตัวนะครับผมกระจังเบิงเลขคันน้ำมนต์น้ำกัน นะครับเลขติดศูนย์ สองห้าเก้าตัวยังไงได้ปู
หืม
ครับ สามศูนย์สามสอง สามห้า สามเก้า นะครับ ครับ ตัวเน้นตัวใดปูเลขเด่นเลขวิ่ง
ไปมากมักทั้งสองตัว
ครับมาทั้งสองเลยบ่ปูเด่นทั้งทั้งสามทั้งแปด ปูว่าเด่นทั้งสามทั้งแปดท่านผู้ชม อ่า
เปลี่ยนใจ กลับมาตัวนี้เนาะ
อืม
เปลี่ยนใจ
ครับแต่ว่าปูเด่นให้
แต่ก็มักมักทั้งสามน่ะ
ปูเน้นให้ตรงงวดคือสาม
มักมักคือกัน
ครับ
มักทั้งสามทั้งแปดน่ะ
อ่า
ทำเก่านั่นล่ะ
ตัวเก้าเนาะปู
อืม
ถ้าสามคือสามเก้า
อืม
ถ้าแปดคือแปดสองท่านผู้ชม นะครับตัวเดิมนี่พี่น้องที่ปูให้ตองวด
ลองลองไป
อ่ะ ตัวร่อง แปดศูนย์แปดเก้าอืม
เอา
อ่านี่ยังเป็นชุดเก่าได้พี่น้องได้ออันนี้ชุดที่มาหาปูตองวด อันนี้ก็เจ็ดตัวใหญ่ๆ อ่ายังเหมือนเดิม
มันยังสิไม่ต่อเลยเขียนหน่อย
แต่ว่าสามกับแปดปูว่าจะมีเขียนชุดสามตัวให้ก็เลยเขียนตัวน้อยให้แน่อันนี้ที่มาหาปูตองวดท่านผู้ชม เน้นเหมือนเดิมบ่ได้เปลี่ยนแปลงแปด สองกับสามเก้านะครับแต่ว่าสามกับแปดปูว่าเด่นซ้ำกันผู้ใดมักเลขเด่นเลขวิ่ง
เอาเสียให้เลขสามตัวเลขไปว่านนี่เนาะไปบวงสรวงเนาะ
ไปบวงสรวงปูเอา
บวงสรวง
นะพาเป็นจังบุญเด้อพี่น้องเด้อ ปูว่าจะมีชุดสามตัวให้นำแล้วก็จะเขียน
บวงสรวง
เลขขันน้ำมนต์ให้นำนี่พี่น้องนะครับ
เลขบวงสรวงเนาะไอ้นี่แม่นบ่แม่นทักบ่จักไปมาว่าน
ขันน้ำมนต์ อ่าครับ
เพิ่นนิมนต์ไปงานบวงสรวงก็เลย
หาเอฟซีเพิ่นมัก ครับ
ตามที่เพิ่นลงเนาะ
อ่าเอาให้ปูเขียนให้
เบิ่งตาม เพิ่นตามเพิ่นบอกเพิ่นว่าล่ะเลขมันมีอยู่สามตัวอยู่
ครับ อ่าก็เลยมาฝาก เอฟ ซี เนาะปูเนาะ
เออเออมามาฝากกันเป็นเลขบวงสรวงเนาะ
เลขที่ปูไปอ่าเขาเจ้าไปงานบวงสรวง
ว่าเลขบวงสรวงมันเนาะ
ครับผม
เห็นตัวใหญ่บ่ได้
เขียนทั้งแต่กับตัวเนี้ยทั้งแต่กับไดปูหรือมีเหล็กยังอีกบ่ปู
เกิดมานี่เด้
นี่ก็ทั้งนี้ก็ได้ปู หรือแต่ทั้งนี้ก็ได้ปู
เออนั่นนี่ล่ะ
ครับ
เอากับตัวนี้เนาะ
ตัวใหญ่ๆนะปู นี่
เออ อันนี้เลขบวงสรวงเด้อ
อันนี้เหล็กบวงสรวงอ่า
เลขบวงสรวงเพิ่น
ครับ
เพิ่นลง คือองค์ลงเนาะ
ครับ เอาปูจะเขียนเลขขันน้ำมนต์ให้นำ
กันน้ำมันเนาะ
เดี๋ยวจังเบิ่งได้พี่น้องได้ขันน้ำมนต์อยู่นี่แหละ
มันก็ตาไปแต่มาอีกละ
ครับ
เออแต่เฮาสิเขียนเอาตามที่ว่าเฮาเห็น
ใส่ตองแต่กระไดปูครับผม
นี่เนาะ เออ
ห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเอา
เอา ตามตามเห็นเนาะ
อ่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเท่า
แม่นบ่แม่น
ยกขันน้ำมนต์มา เอฟ ซี ได้เบิ่งได้พี่น้องเด้ออันนี้ปูทำพิธีเมื่อใดปู
เข้าอีกละ
ครับทำพิธีเมื่อเช้านี่บ่ปู วันพระพี่น้อง นี่ นะครับ เห็นชัดบ่ท่านผู้ชม นะครับขันน้ำมนต์ โอ้ยกมากกับเคลื่อนหน่อยหนึง
ออกได้บ่
ว่าเป็นหยังปูเองสิแหละครับผม อันนี้หก พี่น้อง ปูว่านี่หกนี่ห้า
นี่มันแตกแล้ววะ
มันแตกปู
เออตู้ตู้แล้วบ่ค่อยยกกันเนาะ
เออ นะครับ
เออ
ยกมากก็เลยนี่แน่พี่น้อง
นี่ ตัวนี้บ่บ่หากับหกน้อยเนาะตัวนี้
ครับ อืม
มันบัง
อันนี้อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแตะให้มัน
ครับผม อันนี้หกท่านผู้ชม
นี่ตัวนึงแต่เฮาสิจีบอกอะไรเด้
อันนี้เจ็ดนี่เจ็ดอยู่นี่ปูว่าเป็นหยังปูบ่ต้องออกนะครับผมนี่
ว่า ตัวนี้ครับ
เจ็ด
ตัวนี้ก็ แต่ว่าตัวตัวนี้สิมาตัวแรก
เจ็ดนี่ เจ็ดนี่บ่ปู
อืมแม่
อืม
ตัวแรกเอาตัวนี้เป็นตัวแรกเลย
อืม
ถ้าเป็นเจ็ดได้
อืม ครับ อืม
ใช่ละอันตัวหนึ่งอยู่ไหนล่ะ
นี่หาอยู่ในปู
เจ็ด โอ้นี่เป็นหาว่ะ
ครับ
เอ้ามันเห็นคนละหม่องว่ะก่อนนี้มันเห็นตัวหนึ่ง
อืม
ว่าตัวหา อยู่พุ่นได้เลย
ครับผม อืม
ว่าหาอยู่พุ่นได้
ครับ
เอา เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะ
ข่อยแรก
นี่ท่านผู้ชมนะครับนี่ที่จริงอ่านี่อันนี้จะเป็นห้าพี่น้องเป็นหก ตัวนี้เป็นเจ็ดนะครับปูเลยว่า หกห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ดเลยพี่น้องเด้อจะเป็นเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าหกก็ได้ท่านผู้ชมพอดีครับ ขยับมาตรงกลางในพี่น้องก็เลยก็เลย ก็เลยอ่าเลื่อนแน่นะพี่น้องเนาะเออเอาแล้วแต่ผู้เห็นพี่น้องแต่ว่าเบ้าเท่าเห็นเป็นเลขสี่น้ำได้อยู่นี่ นะครับเลขหกเลขเก้าก็ได้ นะครับ
เฮ็ดหลายตัวหลายตัว
อ่าเห็นหลายตัวก็หลายตัวปูว่านะครับ
หลายตัวมันยาก
ปูอันนี้คือย้ำมาไกลๆเลยพอปู
เอ้
นี่นี่ครับผม
นี่
ครับผมพี่
โอ
ที่จริงมันอยู่คู่กันนี่พี่น้อง
้ มันอยู่ใกล้กันเจ้าลากมันแตกออกเลยเนาะ
เออ ครับผมนี่ที่จริงมันอยู่ขัดอยู่คู่กันทั้งสี่พี่น้องนี่
มันจริงมันเรียงๆกันตัวตัว เออแต่ว่าตัวนั้นอยู่ไกลกว่าหมู่
ปูก็เห็นว่าเป็นหกเป็นห้าเป็นเจ็ดเจ็ดจะอยู่พี่
แต่ว่า ตัวนี้ออกก่อนหมู่
ครับ อืม
ออกก่อนหมู่
เอานะครับท่านผู้ชมนี่แหละขันน้ำมนต์นะครับท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวมาฟังสรุปน้ำกัน ท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอเด้อนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับหนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปู่ทุ่งฝน นะครับเป็นหน้าทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อเพื่อมักเพื่อชอบหาถูกใจตรงใจ นะครับเหล็กเด่นเหล็กวิ่งนะครับงวดนี้สามกับแปดปูว่าเด่นซ้ำกันมาหาปูตองวดปูเด่นที่สาม อ่าแต่ว่ามาโค้งสุดท้ายปูว่าเอ้าเอาไปแปดตาสามกับแปดก็เด่นซ้ำกันพี่น้อง
เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจตัวเด่น
อ่าเปลี่ยน เปลี่ยนใจตัวเด่นมาปู
เออ
<laughs> เหล็กติด
แต่ก็
ซ้ำกัน
เคยมาอยู่เด้อมันมานำกันอยู่เด้
อ่าสามแปดเคยมาปูงวดนั้นออกสามแปด
เออแรกมามานำกันเลย
เอาเลขติดศูนย์ สอง ห้า เก้าพี่น้องนะครับปูจับคู่ให้สามศูนย์ สามสอง สามห้า สามเก้านะแปดศูนย์ แปดสอง แปดห้า แปดเก้านะครับเลขปูไปงานบวงสรวงมาได้ศูนย์หนึ่งหาได้พี่น้องได้สามตัวปูเอามาฝากหาผู้ใดมัก นะครับผมเลขขันน้ำมนต์หกห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ดนะครับปูกับเลขหกเป็นเลขเก้า
บ่ อันนี้ บ่แม่นเลขน้ำมนต์บ่แม่นเลขหยังเดะนี่
ครับเป็นเลขเป็นบอกมาป่ะปู
เลขเพิ่นลงนะ
อ่าเลขเลขที่ได้มาท่านผู้ชมนะครับ
องค์ลงองค์ลง
อ่าเลขที่ได้มานะครับผมอ่า ได้มาหางเดียวสามตัวนะครับศูนย์หนึ่งหาปูเน้นให้เลยแต่ว่าชุดที่ปูให้นี่ปูเน้นสามเก้ากับแปดสองนะพี่น้องเด้อตัวรองคือแปดศูนย์กับแปดเก้างวดที่ผ่านมานี่มาศูนย์เก้าตรงๆท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับกลับตัวไว้ด้วยนะพี่น้องเด้อธรรมดาปูจะเขียนบอกว่ากลับตัวไว้ด้วย
เออกลับนำ
นะครับแต่ว่าก็เน้นตรงๆนะพี่น้องอันนี้ชุด
แต่ตัวนี้บอกไว้ก่อนนะอย่าไปเอาแต่สามตัวอะไรล่ะ
ตัดเอาน้ำ
แยกตัดนำนะตัดซื้อนำนะ
เอาแคปหน้าจอพี่น้องถ้าว่าถือใจเบ้าเท่าไหร่สามเก้านี่ปู นะครับเลขขันน้ำมนต์นี่พี่น้อง หกห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดหรือเจ็ดห้าเก้า
เออมันก็
เจ็ดห้าหกก็ได้ได้อพี่น้องเด้อสาบเอาในนี่นับแต่ว่าปูตัวนี้ปูว่าย้ำไว้เลยศูนย์หนึ่งห้า
มันเปลี่ยนได้
นะครับท่านผู้ชม
นี่เราก็ แยกซื้อเอา
ครับเอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชม
สามตัวมันบ่นั่น
นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ให้โชคให้มาให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อนะครับสุขุสุขคนสวัสดีครับ